อ่ะ
อ่ะโอ้ย
โทษทีโคบายาชิ
ไม่เป็นไร เบียร์เบียร์
ขอโทษนะคะ
น้ำผลไม้
เอ้ย
คันน้ำมันอึดอัด
ตรงนี้
ท่าน
นะ
มันก็เริ่มอึดอัดแล้วเหมือนกัน
โทรุขยับหน่อยสิ
อพาร์ตเมนต์3ห้องนอนใช่ไหม
ค่ะ ขอเป็นที่ใกล้แถวนี้ที่สุดค่ะ
ที่นี่ล่ะเป็นยังไง
อืม
ที่นี่ล่ะ
อืม
แล้วที่นี่ล่ะ
เฮ้ย
อืม จริงๆแล้วมันไม่ต่างอะไรเท่าไหร่เลย
ชั้นบนสุดของที่นี่น่ะมีลานอเนกประสงค์ด้วยนะ
โห
อ๋อ
ว้าว ท้องฟ้ากว้างสุดๆไปเลย
รู้สึกดีจัง
ว่ายังไงล่ะ
อืม
อ๋อ
ที่นี่แหละค่ะ ขอความกรุณาด้วย เอาล่ะ เรามาเริ่มการเตรียมขนย้ายได้ อย่างแรกเราจะทำความสะอาด
ค่ะ ทำความสะอาดทำความสะอาดลาลาลา กำจัดฝุ่นออกไปให้สิ้นซาก
หืม เพลงแปลกๆฮะ
อย่าให้เหลือแม้แต่เศษเสี้ยว
เหอ
ไล่ขยะออกจากโลกแล้วได้เวลากวาดล้างมันให้หมด
มันฟังดูน่ากลัวกันไปแล้ว
ฮะ